สวัสดีครับ ผมเดนะครับ วันนี้ผมก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆอีกตัวหนึ่งนะครับ มาแนะนำนะครับ ก็คือทาเก็ตบำรุงสายตานะครับ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะครับ ก็จะมีประสิทธิภาพนะครับแห่งโสตประสาทการมองเห็นนะครับ ดูแลดวงตานะครับ ป้องกันโรคต้อตาทุกชนิดนะครับ ลดอาการเมื่อยล้าทางสายตานะครับ อุดมไปด้วยลูทีน ซีแซนทีน บิลเบอรี่ ราสเบอร์รี่ โกจิเบอร์รี่ และวิตามิน เอ นะครับ ตัวนี้สุดยอดมากๆนะครับ อยากให้ทุกคนได้ลองใช้ดูนะครับ ทุกวันนี้นะครับ ไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่นะครับ เล่นโซเชียลกันเล่นโทรศัพท์นะครับ มันมีผลกระทบต่อดวงตาของเราอยู่แล้วนะครับ วันนี้ก็เลยอยากจะให้ลองไปใช้ดูนะครับวันนี้เห็นผลจริงๆนะครับทดลองกับตัวเองมาแล้วนะครับ ก็ใครที่สนใจก็ติดต่อเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ